ที่เจ็ดนะครับยุคเนเนสยุคเรเนซองส์หรือเรเนซองส์ก็ได้นะครับอ่านไงก็ได้นะครับเรเนซองส์หรือเรเนซองส์ก็ได้นะครับยุคนี้เป็นยุคที่หลายๆคนพูดถึงมากเพราะเป็นยุคของการบุกเบิกศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับในเรื่องของการสร้างกล้องดูดาวกล้องจุลทรรศน์หรือประหลอดอะไรเงี้ยครับถูกสร้างขึ้นจากยุคยุคนี้นะครับรวมถึงมีนักทฤษฎีต่างๆเกิดขึ้นมากมายอย่างเช่นกาลิเลโอกาลิเลอีนะครับในการค้นพบยิ่งใหญ่ของทางดาราศาสตร์รวมถึง ภาพนะครับภาพเสมือนจริงนะครับหรือภาพสรีรวิทยาถ้านักเรียนสังเกตจากมุมภาพด้านล่างทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับอันนี้คือภาพสรีรวิทยา วิทยานะครับก็คือการวาดมนุษย์เนี่ยเสมือนจริง มีการศึกษาแบบคล้ายๆเหมือนอนาโตมีแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวาดทุกอย่างที่อยู่องค์ภายในทั้งหมดเข้าใจระบบ เกี่ยวกับร่างกายมากขึ้นนะครับเป็นผลงานของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับแล้วก็รวมถึงมีการสร้างเครื่องร่อนนะครับมีการสร้างเครื่องร่อนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งการบุกเบิกด้านวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับ ยุคที่แปดเนี่ยยุคเด่นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้างเครื่องจักรกลนะครับการสร้างเครื่องจักรอ่าแล้วก็มีนักทฤษฎีหรือมีนักวิเคราะห์ต่างๆขึ้นมานะครับในเรื่องของเจมส์วัตต์เนี่ยในเรื่องของไฟฟ้า การสร้างเครื่องจักรไฟฟ้าเนี่ย มันก็มีรูปแบบหลากหลายรูป ทฤษฎีต่างๆโดยคนพบได้ก็คือของท่านเจมส์วัตต์หรือคุณเจมส์วัตต์นะครับแต่ถ้าเป็นฟอร์ดเรื่องรถ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะฟอร์ดเนี่ยก็คือยี่ห้อแบรนด์รถแต่จริงๆแล้วถูกต้องครับ เขามาจากเฮนรี่ฟอร์ดเฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าคุณเชื่อไหมว่ากว่าที่ฟอร์ดจะมีวันนี้ได้เขาล้มเหลวในเรื่องธุรกิจเนี่ยมานักต่อนักนะครับและทำให้เขาต้องหมดตัวไปถึงห้าครั้งแต่ว่าในยุคนั้นน่ะเขาพยายามนะครับเขาพยายามพัฒนารถ จากแบบว่าปกติเราต้องใช้ม้าหรือลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุแต่ในยุคนี้สามารถใช้กลไก แรงขับเคลื่อนและไฟฟ้าเนี่ยหรือระบบต่างๆเนี่ยมามีบทบาทมากขึ้นเขาเรียกว่ายุคอุตสาหกรรมนะครับยุคอุตสาหกรรมเนี่ยเน้นย้ำในอุตสาหกรรมอ่าอุตสาหกรรมในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าการใช้ถ่านหินหรืออะไรเนี่ยมีกลไกค่อนข้างเยอะดังนั้นยุคที่แปดเนี่ยเน้นจะเน้นในเรื่องของกลไกไฟฟ้าหรือวิธีการต่างๆนะครับที่อำนวยความสะดวกมากขึ้นรวมถึงอเล็กซานโดร โวลตาในเรื่องของการค้นพบแบตเตอรี่อันนี้คือบุคคลที่ห้ามพลาดเหมือนกันห้ามพลาดเหมือนกันเพราะบางทีอ่ะ เราเก็บพลังงานและเรานำพลังงานใช้ยังไงคือเราไม่ต้องมาชาร์จแบตตลอดแปลว่าเราใช้แบตเตอรี่เข้ามาถูกต้องไหมครับถ้าหมดก็คือไปชาร์จหรือไม่ก็ซื้อใหม่ นะครับ ยุคที่เราอยู่ปัจจุบันเขาเรียกว่ายุคข้อมูลข่าวสารนะครับยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยเน้นย้ำในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือการใช้ดิจิทัลในการดำรงชีวิตหรือการใช้สิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่สนองความต้องการนะครับในเรื่องของการสื่อสารที่อยู่อาศัยการอุปโภคบริโภคหรือการสร้างแหล่งพลังงานหรือการสนองความปัญหาสิ่งต่างๆที่อำนวยความสะดวกมากขึ้นนะครับ ครับในยุคที่ เจ็ด นะครับ ยุคของเรเนซองส์นะครับ ก็คือเรเนซองส์เนี่ยหรือเรเนซองส์ก็ได้นะครับ เป็นยุคของการฟื้นฟู อิทธิพลนะครับ จากของสถาปัตยกรรมที่ถูกทำลายที่ถูกทำลายจากยุคของยุคที่ หก ที่เป็นยุคของโรมันล่มสลายนะครับ ยุคนี้เป็นยุคของการบุกเบิกในการฟื้นฟูแล้วก็บุกเบิกในเรื่องของวิทยาศาสตร์ มีศาสตร์วิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงในการสร้างเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่เกิดจากการสังเกต ปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์รวมทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่นกล้องโทรทัศน์ กล้องจุลทรรศน์ หรือเทอร์โมมิเตอร์ต่างๆ แล้วก็มีนักทฤษฎีต่างๆนะครับ อย่างเช่นของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับในเรื่องของการแกะสลักนะครับ การแกะสลักการระบายสีหรือออกแบบอาวุธ รวมถึงสรีรวิทยานะครับ แล้วก็ของลีโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเขาได้มีอีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของการวาดภาพเหมือนนะครับ การวาดเชิงลึกของคล้ายๆเหมือน anatomy คือศึกษาเกี่ยวกับระบบร่างกายโดยเฉพาะนะครับ ว่า อะไรมนุษย์เรามีการทำมีระบบการทำงานอยู่ในร่างกายของเราจริงๆนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีอีกที่มีคนหนึ่งที่ต้องพูดกล่าวขานนะครับ ก็คือกาลิเลโอหรือกาลิเลอีนะครับ ที่เป็นนักฟิสิกส์นักดาราศาสตร์นะครับหรือแล้วก็เป็นนักปรัชญานะครับ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของ กล้องโทรทัศน์นะครับ ในเรื่องของการสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงดาวนะครับ ในยุคที่แปดนะครับ ยุคอุตสาหกรรม ยุคอุตสาหกรรมนี่คือมีความซับซ้อนในเรื่องของกลไกหรือเครื่องกลมากขึ้นนะครับ มีมีการเกิดโรงงาน มีการเกิดสังคมเมืองมากขึ้นนะครับ ในยุคนี้ก็อาจจะมีปัญหาปัญหาอันหนึ่งก็คือเริ่มมีความเหลื่อมล้ำมากขึ้น เพราะว่าในเรื่องของความรู้มีมากขึ้น ดังนั้น ความจนหรือความรุ่งเรืองเนี่ยหรือความรุ่งรุ่งรุ่งเรืองเนี่ยมันก็แบบมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะในยุคนี้มันเริ่มมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมมากขึ้น มีการเกิดศูนย์กลางของเมืองระบบเศรษฐกิจที่เราจะต้องมีการพึ่งพา แล้วก็มีการแผ่ขยายเศรษฐกิจ มีการเพิ่มจำนวนประชากรมากขึ้นจริง แต่ว่าอัตราการจนก็มีมากขึ้นเหมือนกันนะครับ และทีนี้ ในเทคโนโลยีในยุคนี้ครับก็จะมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์เครื่องบินวิทยุโทรทัศน์หรือโทรศัพท์จรวดอะไรเงี้ย ทุกอย่างเนี่ยคืออุตสาหกรรม เพราะว่ามีระบบการซับซ้อน ถ้าเขาถามว่ายุคไหนมีความซับซ้อนมีเครื่องจักรหนูยุคหนูคิดได้เลยว่ายุคอุตสาหกรรมแน่นอน เพราะอันอื่นเนี่ยเครื่องจักรยังไม่ค่อยเด่นชัด เด่นชัดมาก แต่ยุคเนี่ยเด่นชัดมาก เด่นชัดที่สุดนะครับ แล้วมีนักแล้วก็มีนักประดิษฐ์ผู้คิดค้นต่างๆ อย่างเช่นของเจมส์วัตต์อาในเรื่องของการประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำแล้วก็มีเกี่ยวกับ ในเรื่องของการสร้างเครื่องกลต่างๆด้วยนะครับ แต่ว่าจะเด่นในเรื่องของเครื่องจักรไอน้ำเป็นหลักอเลซานโดร โวลตาในเรื่องการทำงานแบตเตอรี่ แล้วก็รวมถึงแฮร์รี่ฟอร์ดในเรื่องของการสร้างเครื่องจักรติดต่อกันหรือที่เป็นแบรนด์ของรถฟอร์ดนะครับ แล้วก็ ต่อมายุคสุดท้ายนะครับนั่นก็คือยุคข้อมูลข่าวสารนะครับ ยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นยุคดิจิทัล เป็นยุคเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดนะครับ เป็นยุคของการรวบรวมจัดการแก้ไขและแบ่งปันข้อมูลข่าวสารนะครับ ยุคนี้ก็คือยุคถึงเขาเรียกว่ายุคปัจจุบันได้ได้เลยนะครับ ยุคข้อมูลข่าวสารมีการแพร่กระจายข่าวสาร หรือการถ่ายทอดความรู้ความคิด หรือการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีการเพิ่มประชากรจำนวนประชากรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพราะทุกอย่างมันพร้อม ทุกอย่างมันมีเซตไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงการทำอะไรก็แล้วแต่มีความซับซ้อน มีมีวงจรไฟฟ้าซับซ้อน หรือการทำงานกลไกต่างๆ ก็มีความซับซ้อน แล้วก็มีพวกคอมพิวเตอร์สมองกลที่อัจฉริยะ พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานทางเลือก ทุกอย่างล้วนอยู่ในบท ปัจจุบันนะครับ อ่าเขาได้แล้วก็สรุปทิ้งท้ายนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาทางเทคโนโลยีเป็นอันเป็นกระบวนการที่มีการวิวัฒนาการ โดยวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความรู้ทั้งวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์เป็นหลักนะครับ มาเป็นพื้นฐานในการสร้าง สิ่งผลงานในทางด้านเทคโนโลยีนะครับในอนาคตต่อไป ดังนั้นการที่เราจะสร้างอะไรก็ได้ นั้นจะต้องมีทฤษฎีรองรับ หรือมีความรู้เบื้องต้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการสร้างจะต้องมีแนวคิดที่ถูกต้อง มีการตรวจสอบได้ แล้วก็มี หลักการที่ชัดเจนรวมถึงกระบวนการในการสร้าง ถึงจะเป็นเทคโนโลยีที่เรายอมรับ แล้วพอยอมรับเสร็จปุ๊บ ในสิ่งที่เราสร้างใหม่เขาจะเรียกว่านวัตกรรมที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ขอบคุณมากครับ